พี่น้อง ตอนนี้ก็สุกแล้วทักทายสบายดีกันเด้อ หมูลงไปลาดงัวให้นะหมูมันสิกินอะนะ สิปรุงเลยพี่น้อง ลูกเฮานะโคมที่สาม ใช่ แม่ใด
แม่ แม่ แม่อันเดียวนั่นเด้
ช่วยเราจะบ่แม่นข้าวก่ำ
นั่นเด้ นั่นเด้เนาะ
ลงไปลาด เอาถือไม้ไว้ ถือไม้พลอยไว้ ลาดมันขึ้นมา มันจะกินข้าวนะ ไป หมู ใส่บ่ได้อีกหมู ไป ลูกไป
นั่นตัวเดิมเฮา
ถือเอาไม้นั้น พี่น้อง เวลาปรุงลงมาข้าวต้มเนาะ
เว้ย
ถ้าบ่ต้องปะแช่น้ำ ต้องเสิร์ฟขึ้นแต่น้ำให้มันสะเด็ด มันจึงสิกินแซ่บ น้ำมันจังบ่แช่น้ำ ได้ 20 เท่าใดวะ ได้ 21 22 โคมเนี่ย สอง สอง สี่ พอลูก พอ พอ
จะให้ไอเดียว
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง สิเอาให้นี่ เอามา เอามาจานนะ เจ็ด แปด เอาไป 10 11 เจ้าตัวกิน 12 13 14 อย่าปากหมู่ อย่าปากหมู่ อย่าไป มึงไปโลดไป 15 16 17
เจียวนี่
อิหยังหมู่
แต่ต้มนี่แหละ
เอาไป 18 16 17 และ
ไป
18 แล้วพี่น้อง เท่าใดเลย บ่จื่อ เอา 16 17 18 เอาแบบนี้ซะ 19 20 21 22 บ่ 22 ก็ 23 โคมนี่แหละพี่น้อง แล้วเฮาก็สิแบ่งบัดนี้เนาะ มีอยู่สี่บ่อนแบ่ง เจ้าของหมากกล้วยเขาแน่ ก็เอาหมากกล้วยเขามา จะเป็นก็จะได้แบ่งให้เขาเจ้าพี่น้อง อยู่ลุ่มพุ้น น้อยมาถ่ากินข้าวนำแม่อีกหน่อย ยังบ่ได้อิ่มนะ เบิดสองโคม โคมที่สาม เสิร์ฟใบตองออกให้มันเย็นพี่น้อง สิเอาให้งัว นึ่งเขาบัดนี้ ป้อนลูกก็กินกิน ลงมาป้อนอีกก่อน ปันเอื้อยมันล่ะ อยากให้ซีมึงความแซ่บพี่น้อง น้ำตาลเฮาใส่บ่หลายปานใด แต่มะพร้าวอะ ถั่วดำอีก ถั่วดำก็บ่ใส่หลาย ใส่หลายก็บ่จะกิน เลี้ยงงัวพร้อม ใช้ได้แต่กล้วยน้อย มาเด้อ มาเด้อ มาล่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อลูก มาเด้อ มาลูกมา นี่คือข้าว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว หืม อ่ะ มีมากล้วยนะ อิ่มแล้วพี่น้อง
โน่ เอาแต่นี้
น้องอิ่มแล้วเบิดสองคน <coughs> กินข้าวต้มแต่วานได้พี่น้อง ถ่ายคลิปบอก สิสืบต่อ ไล่งัวขึ้นพี่น้อง เอาลงมาเลี้ยงประมาณชั่วโมงกว่าๆ นี่แหละ ปะเฮือนบ่มีคนอยู่ อ๋อ ควายจิโร่นี่ ปกติมันก็ต้องเลี้ยงงัวขุดจิโร่พี่น้อง หุย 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 มันยังอยากอยู่ เฮ็ดจั่งใดซะ บ่มีคนอยู่เฮือนกูนี่ ไป ไป ขึ้นไป หุย ขึ้น ขึ้น หุย ยังลาวใส่ลาวใส่อยู่พี่น้อง แต่สะออนเนี่ยอะ <coughs> ไปจนบ่อยากเป็นงัวตัวนี้ หุย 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 ลงมาขอเลี้ยงในเดิ่นเขานี่ บ่ว่างพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวกะ เอาลูกพร้อม มันซาด หุย หุย ย่างจนบ่อยากเป็นเลย ก็ผู้ เดืองดะ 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 งัวแม่ม่านอันนี้ ตัวนี้ม่านแก่แล้ว ม่านแห้งแล้ว ประมาณฮอดบ่เกี่ยวข้าวนี่ก็ได้แล้วนี่นะ ตัวนี้นะ <coughs> ให้มันเคยลงมาเทื่อหนึ่งแล้วมันก็สิไข่ดอก ดิ นะเด้อ เข้าฮั้วเข้าสวนเขาเด้อ นะ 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 เมือ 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 เฮ้ย มาปล่อยบ่ เออ นี่ก็ลงมาบ่เฮิงนี่กะ บ่มีคนอยู่เมือแล้วนี่ มากับเด็กน้อย ให้เด็กน้อยขึ้นก่อนแหละ ไปไป หุย หุย เด้นะ ฮอดแล้วนี่ ฮอดพี้แล้ว สิบ่ไล่ สิบ่กลับคืนบ่ ขอไล่ซุมนี้ไปซุมนั้น สิบ่กลับคืนเมือบ่หา หุย หุย <coughs> อันน้อยเดียวก็ของตีนได้เพิ่นนี่ หุย หุย อ่ะ กินหญ้ารอเมือเอา ใครดอกขึ้นมาฮอดพี้แล้วแนมเห็นเด็กน้อย หญ้าแถวแคมทางนี่ก็บ่ได้อึดบ่ได้อยาก มันหากบ่ได้มีเวลามาเลี้ยงมัน ยังคือยังกินนมอยู่หญ้าเพิ่นน่ะ ให้มันกินหญ้าก่อนพี่น้อง โอ้ ลุงงัวเราบ่อยากมาแล้วบัดนี้ บ่อยากมาแล้ว เห็นข้อยยืนอยู่นี่นะ ป้า ควายจิโร่ ควายจิโร่มันก็ต้องอยู่เป็นอยู่ตามพุ่มไม้แบบนี้แล้วพี่น้อง มันบ่อยู่เป็นแปนได้ มานะแม่ <coughs> ข้าวต้มคือวานนี่ก็เบิดแล้วพี่น้อง ต้มวานนี่ 23 โคม แบ่งพุ่นแบ่งพี้ค่ะ อันให้ อันนี้ก็สี่โคม คำก้อยก็สี่โคม ประมาณมื้ออื่นสิห่ออีก เมือนี่ก็สิไปเกาะตองมาตากไว้บ่จัก สิปาลูกอยู่นำมาเดียวแล้วก็สิไปเกาะตองมาตากไว้อีก ประมาณมื้ออื่นสิห่ออีก โอ้ แล้วเปิดเพลงนะ โธ่ เฮ้ย เฮ้ย คันแม่นมีเวลานะ ตอนเช้านะก็ไล่ลงไปเลี้ยงพี่น้อง พอกินข้าวแล้วก็ขึ้นมาผูกไว้ ขึ้นมากินข้าวแล้วก็บ่ายๆ แล้วก็ลงไปอีก อันนี้ตี้ ตอนเช้าก็ลูกนอน เขาลงพอดีกระเทิน เขาสิลงไปจักเล็กจักน้อยก็ไล่ลงงัวลงฮอด คราวเดียวผัด ลูกผัดอยากนอน เพราะว่าจำเป็นพี่น้อง ลูกตื่นนอนผัดเพื่อหันเพื่อนี้ผัดจนบ่าย บ่ายลงไปผัดคราวเดียวผัดอยากขึ้นมาอีกแล้ว <coughs> บ่มีผู้อยู่ เพราะว่าหม้อแกงแลงง่าย ข้าวหดน้ำ เพราะว่า สิว่าแนวเลยพี่น้องเอ้ย คนผู้เดียวน่ะเฮ็ดอยู่ทุกอย่าง คันว่ายามดำนากะ ทุกอย่างเลยนะ เออ เลี้ยงงัว บ่ได้ไล่ได้นี่ ปาให้มันกินหญ้า มันขึ้นมาใกล้ลูกเลย ก็เลยว่าปล่อยให้มันกินหญ้า แล้วก็บ่ได้กินได้บัดนี้ แล้วก็ย่างงอกเมือได้บัดนี้ เรียบร้อย เมือเรียบร้อยพี่น้อง เขาน่ะผู้บ่ยากนะ 3 โมงนี่เขาก็ปล่อยออกไปเลี้ยง เฮาน่ะ 3 โมงนี่ไล่ขึ้นมา ว่าแนวใดซะ มาเตรียมและป้อนข้าวลูก แล้วรอบบ่ายนี่ก็ป้อนอีกแล้วนี่ ให้แว่นอยู่ลงปานนะแม่นะ คงอยู่เฮือนก็ดูป้อนข้าว ข้าวเดียวป้อน ข้าวเดียวป้อนอยู่ คันสิให้กินเป็นเวลาคือผู้ใหญ่มันกะ มันหลิ้นแล้วมันเมื่อยหั้นเด้ ผัดบ่ได้ให้มันเล่งนมเด้ มันบ่ได้กินนมบัดนี้ จะเป็นก็ต้องได้ป้อนข้าวมันดุๆ เอา อยากเข้าไปหาเขา ตะกี้นะปล่อยเขาคอกตัวนี้พี่น้อง แล้วมันบ่ได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเลย แล้วผู้เจ้าแล้วมาปล่อยแล้วก็ย่า ลุงมาปล่อยแล้วก็ย่า เชิญกินหญ้าแหน่เด้อ มื้ออื่นสิห่อข้าวต้มอีก ฝากเบิ่งฝากชม อดเบิ่งอดชมกันแหน่เด้อพี่น้อง บ่มีหยังดอกเวียกงานการสร้างกะ ถ่ายคลิปกับพี่น้องเอ้ย คันบ่ถ่าย อันนี้กะ เฮากะเบิดเลย บ่มีแนวถ่ายแล้ว เพราะแต่ละมื้อแต่ละวันก็มีแต่แบบนี้ หมุนไปอยู่แบบนี้ ก็เลยมีหยังก็ถ่ายลงให้เบิ่งพี่น้อง จะได้ก็เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้ให้เด้อ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย ไผรวยแล้วก็ให้รวยอีก ไผบ่ร่ำบ่รวยก็ขอให้วิดทุกข์วิดยาก วิดโศกวิดเศร้าพี่น้อง วิดทุกข์วิดยากซะ เบิดสุผู้สุคน ผู้ใดที่เบิ่งคลิปให้เฮาแต่ต้นจนจบ ผู้ใดที่เบิ่งโฆษณาให้เฮากะ โอ้ย สาธุพี่น้อง ให้ได้บุญหลายๆ ถือว่าช่วยอีกทางพี่น้อง ถือว่าช่วยเฮาอีกทาง ยามเห็ดออกก็บ่ได้อยู่ได้เซาอีกแล้ว คันยามเห็ดออกกะสิตายอีกแล้ว แล่นนำเห็ด อำลาพาจากพี่น้อง ขึ้นมาฮอดแล้วก็สิได้ทำการอัพคลิปเด้อบัดนี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง